เกม ซีเกม ซีเกม
ซีเกม
ซีเกม ซีเกม ซีเกมเบบี้วะ
โอ้โห มึงคุยภาษาอะไรเนี่ย
ซีเกม ซีเกมซีเกมเอารางวัลมาตบพี่จ้าเท่าไหร่ลูก แหม
น้องเขินน้องเขิน
ผู้หญิงมันต้องเป็นอย่างนี้นะคะผู้หญิงที่ดีต้องแบบว่ารู้จักอายด้วย
ทำไมอ่ะ เอาน้องเป็นสาวแรก
หนูอายุเท่าไหร่ลูก7 ขวบเหรอ
7 ขวบ
7 ขวบวันนี้มากับใครคะลูกมากับใครมาอยู่ข้างพี่จ้ามากับใครลูก มากับแม่แม่อยู่ไหนคะแม่แม่
มาแม่ แม่คนไหนเนี่ยแม่คนไหนเนี่ย
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ถามจริงอันนี้น้องแต่งเองหรือว่าแม่บังคับลูก
อ๋อแม่คนโน้น ถามอะไร
หนูแต่งเองหรือแม่บังคับบอกพี่จ้ามา
ตอบไม่ไว้หน้าแม่เลย
คุณแม่บังคับน้องอย่างนี้ได้อย่างไร
โอ้โห โอ้โห
ลูกสาว
แต่ดูน้องภูมิใจมากเลยนะ
ลูกสาวเอางี้หนูอยากเต้นเพลงอะไรเดี๋ยวพี่จ้าตบรางวัลหนู1,000เอาไหม
เฮ้ย
เอาไหม1,000 โอเคนะ
พูดเป็นเล่น
เอามา1,000 1,000เอาไหม1,000โอเคนะ
โอ้โหนี่พาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
อยากเต้นเพลงอะไร อยากเต้นเพลงอะไรลูก
เฮ้ย
เอ้า รางวัล1,000เก็บไว้ก่อนก็ได้ตอน เดี๋ยวนะน้องแต่งตัวโคตรเซ็กซี่ขอเพลงทรงอย่างแบด
ทำไม อ้าวแล้วมึงดูน้องนี่ทรงไม่แบดตรงไหนเนี่ย
คุณแม่คะ
นี่โคตรแบดเลยนะเนี่ย
คุณแม่คะวันหลังอย่าบังคับน้องแต่งตัวอย่างนี้อีกนะคะ
นี่ไม่รู้มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ยโบแบตหมดแล้วเนี่ย
วันนี้มาลูกมาเต้นตรงนี้ลูกมาเต้นตรงนี้เต้นแบบว่านี้เลยตรงนี้นะทรง
อะไร อย่าบอกว่าคุณร้องได้นะ
ฮะ
ร้องได้จริงๆเหรอ
ร้องได้
เฮ้ย
เอาตังค์นะเอาตังค์นะถ้าเอาตังค์1,000 บาทให้ขอเพลงใหม่ขอเพลงอะไรคะ
เอา เนี่ยไอตัวสอนเนี่ยไอตัวสอนเนี่ย
ทรงอย่างแบดนะคะอ่ะทรงอย่างแบดแซดอย่างบอย แบดแบดแบดไม่ใช่อย่างนี้นะคะทุกคน
ทำไมอ่ะ
เวลาแบดหนูจะแบดอย่างนี้นะลูก
แล้วมันต้องแบดยังไง โอ้ย โอ้ย
โอเคไหมมา
อ่า
ตั้งมาก่อน1,000นะคะแบดใหม่แบดแบบพี่จ้าเมื่อกี้โอเคไหมลูก
ไหน
เวลาแบดแบดให้มันได้ลม พี่ร้องมาค่ะเดี๋ยวหนูท่อนแบดอย่างเดียวเลย
ส่งยังแบดแซดยังบอย กับผู้ชายแบด ส่งยัง แซดยังบอยเธอไม่รัก ต้องปล่อย
โอเค
โอ้โห
โอเค
เด็กดูตกใจกับมึงมากเลยนะเมื่อกี้
นี่พี่จ้าเตรียมตังค์ไว้แล้ว1,000แต่ลูกต้องแบดแบดแบบพี่จ้านะโอเคนะ
1,000 เลยเหรอ
เจอไม่นั้นมันจะมามันต้องหน่อย
โอ้ มึงขึ้นอย่างนี้เด็กจะเข้าตรงไหนเนี่ย
หนูพูดตรงๆนะคะ หนูเลยทรงอย่างแบดมานานแล้วค่ะ
ลองให้น้องแบดเลยได้ไหม
อ่ะแบดเลยนะลูกนะแบดแบบพี่จ้าเมื่อกี้นะ1,000นะ
แบดเลย
มึงไม่ต้องเขินนะอ่ะพี่มาร์คมาแบดให้น้องดูหน่อยมาพี่มาร์คนี่ลูกดูโตขึ้นหนูจะเป็นแบบพี่มาร์คพี่มาร์คเดินให้น้องดูลูกเดินดีๆนะคะมาค่ะเดินดีๆนะคะดูลูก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 ดูนี่ซีเกมดูลูกเดี๋ยวนี่เดินอย่างนี้ลูกเดิน
โอ้โหไอ้เหี้ยเดินอย่างเงี้ยเมื่อไหร่อะ โอ้โห
พี่มาร์คพี่มาร์คแบดให้น้องดูเป็นตัวอย่างเลยค่ะอ่ะ 1,000 บาทนะคะ
โหเตะ เออ
ให้น้องอีสัตว์
โอ้โห มาซะชัดเลย
ในวัดขอโทษด้วยนะคะ
ส่งยังแบดแซดยังบอย ส่งยังแบดแซดยังบอย ต้องบอยเธอพันหนึ่ง
อะไรนะลูก
น้องกลับบ้านตอนนี้แม่เรียกนี่เกม
เอางี้อ่ะเกมเอางี้นะเกมเต้นคอแห้งนะพี่ตาท่อนหนึ่งได้ไหมได้ไหม
หูไม่ดีแล้ว
นะจะพี่ว่าให้ล่ะเผื่อพี่จะเป็นกระแสสักเดือน
อย่าว่าแต่คอแห้งเลยอีหนู ลุกปากเลย
อ่ะลูกอ่ะเต้นคอแห้งนะลูกนะหนึ่งท่อนโอเคนะลูกนะเต้นแบบแรงๆเลยนะเกมอ่ะ
จัดให้หน่อย
เอาไปก่อน200แล้วกันอ่ะ
โอ้โหมีมัดจำด้วยเหรอ
เอาไปก่อนโอ้โหวัด รับไวมากจริง7 ขวบไม่น่าเชื่อว่าใช้ตังค์เป็นนะฮะโอเคนะเกมโอเคนะ
รับมัดจำแบบไม่มีหล่นนะ
ตอบคอมันแห้งที่คอมันแห้งมาแต่งานร้องไห้
เฮ้ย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 
เพราะว่าทุกวันนั้นแต่เธอก็ทิ้งไปเสียใจเธอได้คืนพอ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 ละ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมอีกอะ
กูท้อว่ะ แต่น้องน่ารักนะอ่ะลูกอ่ะพี่จะให้จริงๆนะ1,000นะลูกนะเอาเกมอ่ะเอาดิ
น่ารักอะดิ โอ้
500ละ500ละ
อะไรนะอะไรนะ
500ละอ่ะ500 1,100ครบละโอเค
ครบยังครบยัง
ชุดนี้ชอบไหมดูดีชุดนี้ชอบไหมตอบชัดๆชอบไหมชุดนี้
กูบอกแล้วมันเป็นตัวตน
แล้วบอกว่าแม่บังคับเอ๊ะแล้วขอเพลงทรงอย่างแบด งงไปหมดขอบคุณนะลูกนะ
มันดูขัดแย้งไปหมดนะ
ขอบคุณน้องเกมนะลูกนะคุณแม่อยู่ไหนคะคุณแม่คุณแม่อ๋อคุณแม่อยู่นี่ คุณแม่ชูไม้ชูมือเต็มไปหมดเอาแล้วเขาจริงๆเดี๋ยวก่อนนะคะ
โอ้โห เขามีแม่คนเดียว
อยากให้ เห็นด้านหน้าเวที
เนี่ย
น้องชีแม่ผิดคนด้วยเมื่อกี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวนะคะน่ารักมากขอบคุณนะลูกน้องเกมนะลูกนะน่ารักขอบคุณนะคะขอบคุณพี่สาวด้วยบอกเลยว่าช่วงนี้นะคะสนุกกันแบบช่วง